ชุดวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส เหมาะมากที่พวกเราจะรวมตัวออกทริป ผมกับเพื่อนๆก็ได้นัดรวมตัวกันอย่างเช่นเคย ซึ่งก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาที่นัดกันแต่ละรอบก็ไม่เคยมาตรงเวลากันเลยสักครั้ง
มานานยังครับ
มารอคุณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
มึงไม่เห็นมึงจะตอบอะไรกูมาเลยอ่ะกูนึกว่ามึงยังไม่ออกมา เออเพื่อนกูยังไม่ออกมาเว้ยเมื่อกี้ยังอาบน้ำอยู่เลย
กูบอก มึงว่าอะไร บอกมึงว่าให้ออกมา 7:20 มึงออกมา 7:40 แหม คุณพี่ชคุณ ถอดหมวกหวัดดีผู้ชมกันเร็ว
สวัสดีครับ ไม่ได้สายหรอก แต่แค่สื่อสารผิดพลาดเฉย
อ๋อเหรอ
ทำไมมึงสั่งมาสองแก้วอ่ะไม่เผื่อกูด้วย
เอาใครไปรู้มากี่โมงกินอะไร
เออ สั่งก่อนเดี๋ยวละลายอีกกว่าจะมาถึง
เจ็บเลยเฮียเจ็บ
การมาสายในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกเจ็บหัวใจอยู่แป๊บๆที่ต้องทำให้เพื่อนต้องมานั่งรอ แต่แผนของเรานั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง การออกทริปกับเพื่อนสนิทก็ดีอย่างนี้ ไม่ว่าคุณจะทำผิดยังไงเพื่อนก็ยังคงเป็นเพื่อน
นะ นี่เราก็จะไปหาดนางรำนะ เพราะว่าเราไม่เคยไปตอนเช้าเลยใช่ไหม จะไปดูว่าตอนเช้าบรรยากาศมันดีไหม
จริงๆเราอยากเช้ากว่านี้อีก
แล้วทำไมอ่ะ เพราะอะไร
ฝนจะตกด้วยมั้งใช่ไหม
จริงอ่ะ
รอฝนอยู่
มันโล่ง
เดี๋ยวนั่งกินกาแฟพักนึงเราไปกันได้ละ
บรรยากาศดีมากเลย
หลังจากนั่งกินกาแฟที่จุดนัดพบได้ไม่นาน อุณหภูมิอากาศรอบตัวก็เริ่มสูงขึ้น เพราะเริ่มจะสายแล้ว พวกเราจึงตัดสินใจเดินทางต่อในทันที ในการเดินทางไปเที่ยวชายหาดในครั้งนี้ สิ่งที่พิเศษสุดอาจจะไม่ใช่ชายหาด เพราะพวกเราไปบ่อยมาก แต่อาจเป็นเพื่อนสนิทของผมทั้งสองคนนี้มากกว่า ซึ่งถ้าขาดใครไปการออกทริปในครั้งนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ไปครับออกเดินทางสู่ หาดนางรำครับ
การได้ขี่รถออกทริปกับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่สนุกมาก มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราได้ย้อนวัยไปยังสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ในเส้นทางที่มีเพื่อนสนิทร่วมทางด้วยนั้น มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก และบางครั้งเราก็สนุกจนลืมตัวไปว่าเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว อาจจะใช้คำว่าปล่อยแก่เลยก็ไม่ผิด
ไหนมึงบอก130 ไง
แม่ง โอ้ยเหี้ย
ไอสัตว์190
แม่งไม่กูขึ้นเกือบ180ร้อง ร้องคืนกัน80 90พอนะ
การที่เราได้ขี่รถออกไปเที่ยวที่ไหนสักที่ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากมาย ในขณะที่เรายังมีแรง ผมกับเพื่อนๆ ก็อยากใช้มันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถึงแล้วนะครับทุกคน หาดนางรำ
หลังจากที่พวกเราเดินทางมาอีกได้ไม่นาน ก็เข้ามาถึงหาดนางรำ ถ้าในชายฝั่งประเทศไทยภาคตะวันออก ชายหาดที่สวยที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ก็คงไม่พ้นหาดนางรำหรือหาดนางรอง
จอดงี้ก็ได้มั้ง
เช้าตรู่ที่หาดนางรอง
เนี่ย สามช่องเนี่ยแหละไอ้สัตว์
มีนักท่องเที่ยวอยู่น้อยมาก ซึ่งรู้สึกผิดหูผิดตาไปกว่าทุกๆครั้ง ทำให้บรรยากาศตอนเช้าที่หาดนางรองนั้น เป็นอะไรที่ส่วนตัวมาก
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ หาดนางรำแต่เราจะมานั่งตรงชายหาดนางรอง ดูบรรยากาศ
สุดยอด
ตอนนี้คนกำลังน้อย
ตอนนี้คนไม่ค่อยมีนะ
คนไม่ค่อย
ครับคุณเป้ยเป็นไงบ้างครับออกทริป
ตรงเนี้ยไม่ค่อยมี
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
ที่ขี่ความเร็วเกิน 180 <laughs> จังหวะแซง
แล้วต้นคลิปมึงบอกว่าอะไร มึง
ก็100ไง
ย้อนแย้งอ่ะ
<laughs> ไปหาที่นั่งกันดีกว่าเพื่อน ไป
กล้องวงจรก็มี
เป็นไงคุณขี่มาไกลๆหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยอีกแล้ว
หายเหนื่อยอีกแล้ว
เหมือนทริปที่แล้วเลย
<laughs> น้ำทะเลใสดีนะ
น่าเล่น
คนยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่นหรือเปล่าแต่อยากเล่นร้อน
แล้วคุณน่ะเล่นไหม
ไม่เล่นครับ
ทำไมครับ
ไม่คิดเลยเหรอ
ฮะ
ไม่คิดเลยเหรอ
เพราะเดี๋ยวต้องเฝ้าของให้เพื่อนไงเพื่อนไปเล่นกันหมด
ไม่ก็ของวางไว้แถวนี้ก็ได้เรามองเห็นนี่เล่นไปมองไป
แล้วแต่
ถึงจะไม่ได้เล่นน้ำ แต่แค่มายืนจุดนี้ พวกผมก็ได้สัมผัสถึงธรรมชาติและท้องทะเลอันกว้างใหญ่ อากาศโอโซนที่บริสุทธิ์ในยามเช้า เมื่อได้สูดเข้าไปเต็มปอด มันทำให้เรารู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก และการนั่งนิ่งๆ ใต้ร่มไม้ริมชายหาด เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดจริงๆ
กูว่านานแล้วนะเว้ยที่พวกเราแบบไม่เคยมา ชิวๆกันแบบแค่3 คน
มาล่าสุดเมื่อไหร่วะ
ถ้า3 คนนะ กูจำไม่ได้ <laughs> บรรยากาศดีวิวก็ดี วิวทะเล <laughs> โตมานี่มันเหนื่อยเนาะ ว่าไหม
ก็อย่างที่อาร์ตพูด โตมามันเหนื่อย เพราะตอนเด็กๆนั้นเรามีเรื่องรับผิดชอบก็แค่เรื่องเรียน ส่วนเรื่องข้าวปลาอาหารค่าใช้จ่ายต่างๆ เราก็ไม่เคยคิดสนใจเลยด้วยซ้ำ ได้แต่เที่ยวเล่นไปวันๆ จนพวกเรามายืนจุดนี้ จุดที่ต้องสู้และรับผิดชอบไปกับชีวิตการทำงาน มันมีเรื่องหลายๆอย่าง ที่ทำให้เราต้องคิด ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้เหมือนสมัยเด็กๆ ชายหาดเสียงคลื่น สายลมและแสงแดดอ่อนๆ มันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจพวกเราสดชื่นขึ้นมาก นับว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดหลังจากการทำงานมาตลอดทั้งเดือน
ยังไงไหน
โอ้ยแรงเยอะชิบหาย โอ้ โหใจเย็นเพื่อน โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เป็นก๊อฟมันหนักเฮ้ยมันเป็นหินนะเว้ยมึงยกได้ไงวะ เนี่ย
เออมีแรงขนาดนี้อ่ะ
เหนือกว่ากูอีกเหรอ
<laughs>
โอเคตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะ move on กลับบ้านกันแล้ว
กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว
กี่โมงแล้ว
คนกำลังเยอะเลย
เที่ยงครึ่งแล้วคนกำลังเยอะ
คนเพียบเลยดูรถดิ
แล้วก็เลยมูฟกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน
อ่า อ่า กินอะไรดีครับ
ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูข้างทางเอา
ได้ข่าวว่ามีร้านลาบเด็ดไม่ใช่เหรอที่คนจอดเยอะๆอ่ะ
เอ้ยงั้นต้อง
ใช่ใช่ตอนขี่มาเห็นอยู่นะใช่ไหม
<laughs> เออ
ลองแวะดู
ตอนขี่รถมา
แต่แล้วเราจะไปแวะร้านนั้น
ไป
อ่าโอเคไป
Let's go
โย่
จากตรงนี้ผมต้องแยกออกไปก่อน ถึงจะไม่ได้ไปด้วยกันจนสุดทาง แต่ก็ดีใจแล้วที่วันนี้มาเจอเพื่อนๆ ได้มานั่งพูดคุยกันตามภาษาเพื่อน โดยมีวิวชายหาดบิวอารมณ์ให้ยิ่งรู้สึกตื่นเต้น ตื้นตันใจกับบทสนทนามากยิ่งขึ้น
ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะมากเลยลาบยโสเนี่ย
อืม
สุดยอดดูบรรยากาศครับ
ไม่รู้ว่าต้องรอกี่ชั่วโมง แต่ก็ต้องรอคนเยอะขนาดนี้ต้องอร่อย
น่าจะอร่อย
เออ
รอดู
มาแล้ว
ชีวิตคนเรามันสั้นนัก เพราะอย่างนั้นในช่วงเวลาที่มีความสุข เราก็ควรตักตวงไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ สิ่งที่เราตามหาอาจจะไม่ใช่เงินทอง แต่อาจจะเป็นมิตรภาพดีๆ ที่มีให้แก่กัน เท่านี้ก็คงจะเพียงพอแล้ว
ก๊อฟ ปิดคลิปเลย
ครับผม ตอนนี้เราก็ ซัดข้าวกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน
อ่า จบแล้วครับทริปนี้
ครับผมก็เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับหรือใครมีที่แนะนำ
คอมเมนต์มาบอก
ส่งมาบอกกัน คอมเมนต์มาบอกกัน
โอเคสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย
เฮ้ย ยางรั่วเหรอ
เออ